ปกติเป็นคนดูบอลหรือเปล่า ถ้าอยู่ พี เอส จี ถ้าเชียร์ทีมบอลทีมไหนเป็นพิเศษไหม
ไม่ดู
ไม่ดู
แต่รู้ทุกอย่าง
แต่รู้นะ รู้
ถึงหมูพีถ้าอยากถามว่าคิดยังไงกับประเทศเพื่อนบ้านที่แข่ง อาร์ วี แล้วเรียกเราว่า Move ไม่ใช่หมูพี ก็เรียกได้แหละ เรียก Move เรียกม็อบ เรียกอะไรก็ได้ เออ
มีคนถามมาว่าเลขข้างหลังเสื้อแข่งของพี่คือเลขอะไรเหรอครับ และมีความหมายอะไรเป็นพิเศษไหม
เลขยี่สิบสามครับ เป็นวันเกิด แค่นั้นเลย
ง่ายอย่างไรอะไรเกิดเกิดทั้งนั้นเลย
เป็นเบอร์สิบแปดครับ ก็มีความหมายแบบเป็นอายุเฉย
เข้าผับได้แล้ว เนี่ย
อยากถามทีนีเลสถ้าเกิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงอยากให้เพื่อนในทีมคนไหนเป็นแฟน โอ้ยตอบอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ พวกเราเปเช่อีสปอร์ตครับ ผมซัมเมอร์ครับ
ผมไลแคนครับ
ๆผม ดี ซี บี ครับ
วันนี้พวกเราจะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ จากทางบ้านกันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเริ่มที่เด็กชายบีมก่อนนะ แข่งมาสักพักใหญ่แล้ว ทัวร์นานาชาติก็แข่งมาแล้ว Pro League ซีซั่นนี้รู้สึกกดดันบ้างไหมครับ
กดดันครับ เพราะว่าแบบต้องไปเจอกับพวกเก่งๆครับ ทีมที่เก่งๆ แล้วก็แบกรับภายใต้สโมสร พี เอส จี ด้วยครับผม
ปกติเป็นคนดูบอลหรือเปล่า ถ้าอยู่ พี เอส จี ถ้าเชียร์ทีมบอลทีมไหนเป็นพิเศษไหม
ไม่ดู
ไม่ดู
แต่รู้ทุกอย่าง
แต่รู้นะ รู้ ตอนนี้ยังเรียนอยู่หรือเปล่า แล้วก็แบ่งเวลายังไง
ตอนนี้เรียนอยู่ครับ ถ้าแบ่งเวลาก็ตื่นประมาณแปดโมงครึ่งแล้วก็เรียนจนจบถึงบ่ายสามแล้วก็ซ้อมต่อเลยครับ พอซ้อมเสร็จก็จะมีเวลาพักรอช่วงดึกต่อครับ ซ้อมต่อ
ไม่จริง
ฮะทำไมตื่นเช้าไหม
ถ้าเป็นคนที่ยังไม่เคยเล่นป่ามาก่อน อยากลองเล่นป่าแนะนำตัวอะไรเป็นพิเศษไหม
เอเรนดอร์ครับ เพราะว่าน่าเดินเกมง่ายสุดแล้วแบบมันห่างกันไวแล้วก็ฟาร์มไวออกมาทำเกมให้เพื่อนได้ครับ
มีคนถามมาว่าเลขข้างหลังเสื้อแข่งของพี่คือเลขอะไรเหรอครับ และมีความหมายอะไรเป็นพิเศษไหม
เลขยี่สิบสามครับ เป็นวันเกิด แค่นั้นเลย
ง่ายอย่างไรอะไรเกิดเกิดทั้งนั้นเลย
เป็นเบอร์สิบแปดครับ ก็มีความหมายแบบเป็นอายุเฉยๆ
เข้าผับได้แล้ว เนี่ย
เอ่อเลขของผมเป็นเลขเบอร์เจ็ดครับ จริงๆผมอยากได้เบอร์สิบเก้านะ เพราะว่ามันมีความหมายกับผมมากกว่าแต่เบอร์เจ็ดนี่คือไม่ไม่มีอะไรเลย ผมแค่ชอบเบอร์เจ็ดเพราะว่าตอนเด็กๆชอบเบคแฮมครับ เคยมีแมตช์ไหนที่จำได้ไม่เคยลืมจนถึงตอนนี้ไหมครับ
ตอน Pro League ซีซั่นห้าครับ เจอ Talon ตอนนั้นเสมอกันอยู่หนึ่งหนึ่ง เป็นเกมสาม เต็มเกมตัดสินแล้วมือเริ่มสั่นละ ก็เลยจำได้แม่นว่าแบบเออเป็นเกมที่แบบรู้ตัวมือสั่นตื่นเต้นแต่แต่สุดท้ายก็ชนะได้
ทำไมถึงเลือกเล่น offlane หรอ แล้วสำหรับหนูเป็นตำแหน่งที่ยากที่สุดเลยเขาบอก
ที่ที่ผมเลือกเล่น offlane ก็เพราะว่าเมื่อก่อนตอนเด็กๆ เอ่อผมเคยเล่น mid lane ครับ แล้วเพื่อนเก่งกว่า ก็เลย <laughs> เลยย้ายไปเล่น offlane ครับ
แล้ว offlane เพื่อนก็เก่งกว่า
เพื่อนเล่น mage
อ๋อ
ผมเก่งสุดใน offlane
พี่ว่ากัปตันทีมเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับทีมแข่งไหมคะ บางทีมก็ไม่มีใช่ไหมนะ
ก็สำคัญนะครับ เป็นคนที่เรียกง่ายๆก็คือเป็นผู้นำ แล้วก็อาจจะเป็นทั้งผู้นำในเกม แล้วก็ผู้นำนอกเกมอะไรเงี้ยครับ
พี่แข่งมานานมากเคยมีช่วงเวลาที่ท้อแท้บ้างไหมครับ <laughs> แล้วฮีลตัวเองยังไงเหรอครับ
แล้วแท้อะ
มีนะครับ มีช่วงเวลาที่ท้อแท้ เพราะว่าแบบทำผลงานได้ไม่ค่อยดี ยังคิดว่ามันยังไปต่อได้ครับ มีคนต้องการเรา เออ
ถ้าเป็นคนที่ไม่เคยเล่น offlane มาก่อน แต่อยากลองเล่น offlane อยากจะแนะนำตัวอะไรเป็นพิเศษ
แนะนำเป็นโอเมนแล้วครับเพราะว่ามันตัวมันทำได้หลายอย่างนะมันเล่นไม่ได้ยากมากด้วยมี damage มีประโยชน์ตอบโจทย์สุดละ
ทำไมถึงตั้งชื่อในวงการว่าซัมเมอร์มีความหมายอะไรเป็นพิเศษไหม
ซัมเมอร์ก็คือชื่อแมวเราเองครับแค่นั้นแหละ
จบ
มาอยู่ทีม พี เอส จี ได้ไงครับ เพราะว่าชอบฟุตบอลฟุตบอลอยู่แล้วหรือเปล่าเด้อ
ก็ชอบฟุตบอลอยู่แล้วด้วยครับ <laughs> ชอบทีมเปเชด้วย แล้วก็อยากอยู่ทีมนี้ด้วยครับ ตอนเปเชเข้ามาเขาชวนมาให้ลองมา test ก็ลองมาครับ
พี่เคยเล่นตำแหน่งอื่นไหมครับ แล้วทำไมเลือก support หรอคะ เพราะคนปกติไม่ค่อยชอบเล่น sup กันเท่าไหร่เลย
ผมเริ่มจาก jungle ครับ แล้วก็ไปเล่น offlane ครับ มาเล่น roam เพราะว่ามันไม่มีคนเล่นเนี่ยแหละครับ ทำไมถึงต้องเล่น support ก็เพราะไม่มีคนเล่นครับ
ถ้าเป็นคนที่ไม่เคยเล่น sup มาก่อน แต่อยากลองเล่น sup อยากจะแนะนำตัวอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
พื้นฐานเลยผมอยากแนะนำ Wonder Woman ครับ ตัวมันครบครบประโยชน์ครับ เติมทำอะไรช่วยเพื่อนได้เยอะครับ
พี่มีวิธีจัดการตัวเองยังไงบ้างเวลาแพ้ แต่ว่าก็ต้องแข่งเกมต่อไปแล้ว มันดูยากมากเลยที่จะ reset ในเวลาสั้นๆครับ
เสียใจเหมือนกัน ผมผมก็ไม่อยากแพ้ใช่ไหม move on จากปัจจุบันไปให้ได้ครับ แล้วก็ทิ้งมันไปเป็นอดีต แล้วก็นึกถึงอนาคตการแข่งข้างหน้าว่าเราจะแบบเราจะแก้ไขข้อผิดพลาดของวันนี้ยังไงครับไอเรื่องความรู้สึกเสียใจมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวพอเวลาผ่านไปอ่ะเราต้องไปเจอกับการแข่งขันรอบต่อไปอ่ะยังไงเราก็ต้อง move on จากตรงนี้ให้ได้ครับ
ฝากถึงโทนี่ค่ะ ว่าเวลาเล่นเกมทำไงให้ใจเย็น เพราะดูเบื้องหลังโทนี่ใจเย็น แม้แต่ตอนแพ้ก็ cheer up ทีม พอดีเวลาลง rank แล้วเจอทีมไม่ดีหัวร้อนตลอด ไม่ได้เป็นคนใจเย็นขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเราได้มีการเรียนกับโค้ชจิตวิทยาก็เลยแบบมีการควบคุมอารมณ์ได้ดีครับ แต่จริงๆตอนโน่เล่นใน rank ถ้าเจอทีมไม่ดีหรืออะไรโน่ก็เป็นคนที่หัวร้อนเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้พิมพ์ด่าแค่นั้นเองนะ ถ้าอยากฝึกใจเย็นก็ลองหัดควบคุมอารมณ์ตัวเองดูครับเผื่ออาจจะช่วยได้นะครับ
ดี ที เอ็น Erez อยากให้มีรางวัล Best First Blood ไหมคะ ถ้ามีได้ก็ดีครับผมแต่แต่แต่ตอนนี้มีไปผมน่าจะไม่ได้แล้วดิแบบนานๆทีได้
ถึงหมูพีถ้าอยากถามว่าคิดยังไงกับประเทศเพื่อนบ้านที่แข่ง อาร์ วี แล้วเรียกเราว่า Move ไม่ใช่หมูพี ก็เรียกได้แหละ เรียก Move เรียกม็อบ เรียกอะไรก็ได้ เออ
อยากฝากถึงทารอนว่าพี่พอสคิดจะออกรองเท้าสามข้างอีกไหมครับเป็นกำลังใจให้ทารอนนะคะ ขอแชมป์ปอสก็เคยคิดที่จะออกรองเท้าหกข้างอยู่เหมือนกันนะ น่าจะโดนเพื่อนห้ามก่อนจริงๆแค่แค่ออกสามข้างนี่ก็โดนด่าแล้วนะ <laughs> ขอบคุณที่เชียร์กันนะครับผม
อยากถามพี่เต้ Erez ว่ากินอะไรเข้าไปถึงน่ารักขนาดนี้คะโอ้โหกินก็ก็กินช่วงนี้กินกินของหวานครับกินของหวานอร่อยเลย
ฝากถึง ดี ที เอ็น ผมชอบที่พวกคุณเล่นได้ดีมาก ทำให้ดีละไปให้สุดครับแชมป์โลก ก็ขอบคุณมากครับ ทำให้ดีที่สุดเหมือนเดิมครับ
ปกติเป็นคนอ่านคอมเมนต์บ้างไหม และส่งผลต่อจิตใจพี่มากไหมคะ โน่เป็นคนที่เอาคอมเมนต์ที่เป็นคำด่าแบบด่านะ ไม่ได้แนะนำอ่ะ ชอบเอามาเป็นแรงผลักดันตัวเองครับ ไม่ได้มาแบบคิดหรือว่าจิตแบบตกเกี่ยวกับเรื่องคอมเมนต์เหล่านั้นอยู่แล้วครับ แต่เป็นคนชอบอ่านด้วยครับผม
อะไรวะ
ดูดิ ถ้าถามทีนี้เลสถ้าเกิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงอยากให้เพื่อนในทีมคนไหนเป็นแฟน โอ้ยตอบอะไรเนี่ย ไม่มีนะครับในแคมป์นี้ไม่มีอยู่แล้ว ไม่มีคนดีเลย
ถ้าเป็นคนที่ไม่เคยเล่นป่ามาก่อนแต่อยากลองเล่นป่าอยากจะแนะนำตัวอะไรเป็นพิเศษไหมครับ ถ้าเน้นแบบเล่น rank ปกติแบก rank ก็ผมแนะนำเป็นลิโป้คิล่า อ้อยแล้วก็เอรันดอร์ครับผม สนิทกับใครในแคมป์ที่สุดเหรอคะ มีใครที่ตัวจริงนิสัยไม่เหมือนกับที่คิดไหม ก็สนิทกับทุกคนนะ แต่ว่าถ้าสนิทมากๆก็น่าจะเป็นพี่อ้ำไอไอเต้นะครับ แล้วก็พี่นนท์คิดว่านิสัยไม่เหมือนกับที่แบบเคยเคยดูมาก็น่าจะ happy นะครับ ปกติคิดว่าน่าจะเป็นแบบคนเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมาอยู่ด้วยแล้วแบบเป็นคนที่โวยวายเก่งมากครับ ไม่เหมือน <laughs> ไม่เหมือนที่คิดไว้อะ
ถ้าเป็นคนที่ไม่เคยเล่น sup มาก่อน แต่อยากลองเล่น sup อยากจะแนะนำตัวอะไรเป็นพิเศษไหมครับ Wonder Woman นะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกมีน่ามาลอสอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เล่นใน rank ง่ายครับ ก็แนะนำเป็นฮีโร่ประเภทแท้งๆหน่อย ก็น่าจะเล่นง่ายครับ
ฝากถึงอีเลสตอนเล่น Elsu โปรหรือเปล่าครับ ยิงแรงเกิน ไม่ไม่ได้โปรนะ ไม่ได้โปร จี เอ็ม จี เอ็ม อย่าแบนนะ อย่าแบนอย่าแบน Elsu ผมด้วย
ตอนเข้ามาแข่ง Pro League เหมือนกับที่เคยคิดไหมครับ หรือต่างกันยังไงบ้าง มันก็สนุกดีอะบางตอนที่เพิ่งเข้ามานะแบบไม่เคยทำอะไรก็ก็ได้ทำอะไรเงี้ยได้ซ้อมได้เล่นเยอะขึ้นไง
มีแมตช์ไหนที่ไม่เคยลืมจนถึงตอนนี้ไหมคะ พี่แข่งมานานมากเลย อยู่มาทุกยุค แมตช์ที่แพ้ให้กับ เค โอ จี ในเกมสุดท้ายที่โดนคีปตีบ้านครับผม ยังจำบรรยากาศตอนนั้นได้ดีครับ ตาตึงใจอยู่พอสมควรครับ
อีเลสดีแท็กทารอนคิดว่าใครหล่อสุดใน Pro League คะ ไม่นับตัวเองนะอ่ะตอนนี้ที่นึกออกน่าจะเอ่อพี่อ้ำแล้วกัน ทรงทรงผมใหม่มาแบบเท่เท่ถ้าเป็นคนที่ไม่เคยเล่นเลนมังกรมาก่อนแต่อยากลองเล่นเลนมังกรอยากจะแนะนำตัวอะไรเป็นเป็นพิเศษไหมครับ ผมว่าเป็น Elsu แล้วกัน เพราะ Elsu เป็นตัวที่แบบว่าค่อนข้างจะโหด แล้วก็ถ้าเราเล่นแรก ๆ อาจจะซูมไม่ค่อยแม่น แต่ว่าถ้าซูมโดนสักนิดๆแบบนิดๆหน่อยๆมันก็โหดแล้วอะคือมันไม่ต้องซูมโดนทุกนัดหรอกขอแค่โดนบ้างมันก็โกงแล้วมันยิงแรงมากเลย
พี่ว่าอะไรคือสิ่งที่กัปตันทีมควรจะมีและคิดว่าจำเป็นกับทีมไหมคะ เห็นบางทีมก็ไม่มี เอ่อผมคิดว่ากัปตันทีมเนี่ยสิ่งที่ควรมีเลยคือความเป็นผู้นำครับผม แล้วก็อ่าไม่ยอมแพ้อะไรง่าย ๆนะครับ ต้องมีความขยันด้วย แล้วก็ต้องนำพาน้องๆได้ด้วยครับผม แล้วก็เวลาแข่งเวลาอะไรก็จริง ๆ ก็ควรจะมีการปลุกกำลังใจหรือว่าพูดในเชิงนำน้องๆในการแข่งขันได้ครับ เพราะว่าในการแข่งขันเนี่ยก็ค่อนข้างใช้กำลังใจในการเล่นค่อนข้างสูงพอสมควรครับทำให้บรรยากาศรอบๆเนี่ยดูไม่ตึงเครียดจนเกินไปนะครับผม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คิดว่าสำคัญครับ แล้วก็ มีกัปตันที่ดีแล้วก็ควรจะมีผู้ตามที่ดีด้วยครับ เพราะว่าบางทีมถ้าสมมติมีผู้นำแต่ถ้าผู้ตามไม่ตามก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ตั้งแต่เริ่มแข่งโปรลีกมากับตอนนี้พี่เปลี่ยนไปเยอะไหมคะ ไม่ว่าจะความคิดหรือว่าการเล่นการวางตัวอะไรอย่างนี้อ่าถ้าตั้งแต่เริ่มมาก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ เพราะว่าจริงๆเรื่องของการเป็นผู้นำเนี่ยผมก็ไม่ได้มีมาตั้งแต่เริ่มนะครับ ตั้งแต่เริ่มเนี่ยก็จะเป็นพี่เจ เอช ทู เค ที่เป็นโค้ชกับปารีสอยู่ตอนนี้นะครับ สอนแล้วก็แนะนำเขาเรียกว่าอะไรการเป็นผู้นำแล้วก็การเล่นเยอะมากพอสมควรนะครับ ถ้านับตั้งแต่เริ่มมาเนี่ยเรื่องของการวางตัวก็การออกหน้ากล้องการอะไรเงี้ยก็กล้าพูดกล้าแสดงออกมากขึ้นนะครับ แล้วก็รับแรงกดดันจากคอมเมนต์ toxic ก็ได้ดีขึ้น ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ก็น่าจะส่งผลเยอะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับผมขนาดนั้นครับผม
มีใครเคยแกล้งโค้ชบ้างไหมครับ ดูตอนจริงจังโค้ชน่าจะโหดมากเลยใช่เปล่า โค้ชก็โหดครับผม ถ้าตอนจริงจังนะ แต่ถ้าถ้าถ้าตลกนี่ก็โค้ชก็ใช้ได้อยู่ แล้วคนที่ชอบแกล้งบ่อยๆก็น่าจะเป็นมีผมกับพี่อ้ำอ่ะ พี่อ้ำนี่ก็ชอบแบบชอบแบบ account YouTube โค้ชไปพิมพ์ในในตอนดูแข่งอ่ะ ชอบไปพิมพ์ <laughs> ตอนในช่องแชทนี่เขาจำได้แล้วว่าแบบโค้ชมาพิมพ์ไทยเขาปั่นนี้
ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้ทีม dtac Talon ด้วยนะครับผม
ฝากแฟนๆเชียร์ทีม พี เอส เอ Esport ด้วยนะครับ
ในรอบแชมเปี้ยนชิพก็ฝากติดตามกันต่อด้วยนะครับผม รอบนี้ต้องกลับมาเอาแชมป์ให้ได้แน่นอน
ถึงแม้พวกเราจะไม่ได้เข้ารอบเพลย์ออฟสี่ทีมสุดท้าย แต่ว่าในซีซั่นต่อๆไปพวกเราจะพยายามพัฒนาและทำฝีมือให้ดีขึ้นและก้าวไปข้างหน้าให้ได้ครับ
พวกเราจะทำให้เต็มที่ในรอบแชมเปี้ยนชิพแล้วก็คว้าแชมป์ซีซั่นนี้มาให้ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
<laughs>
แอคจัดแอคจัด
โอ้โคตรโก้